ในวันนี้ก็จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา มองทางขวาหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ ไก่ย่างตามช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนมองทางซ้ายมองทางขวาหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอโอเคไก่ย่างตามช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนมองทางซ้ายมองทางขวาหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง เราจะไม่ได้พูดแล้วและยังมีกันอีกครั้ง เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเมื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อท่าของน้องอย่างนี้อย่างนี้ท่าของน้องอย่างนี้อย่างนี้อะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อท่าของน้องอย่างนี้อย่างนี้เอาใหม่นะ น้องชื่อท่าของน้อง ท่าของน้องแบบ ไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้นะท่าของน้อง เอาใหม่เนี่ยท่าของน้องอย่างนี้อย่างนี้ท่าของน้องอย่างนี้ทำแล้วไปดีทำแล้วไปดีอย่างนี้อย่างนี้ไปเลยนะ ทำไมมือออกมาไปที่ข้างล่าง ไปที่ข้างบน ทำเลย ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันก็ไม่แก่เผามันก็ไม่แก่เผาเสียบตัวซ้าย เสียบตัวขวา รอจริงๆรอจริงๆรอจริงๆ ไข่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 ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบอันนี้ที่จะเปลี่ยนเป็นไข่ผ้าไหมไข่สองใบสามบาทห้าสิบห้าสิบสองบาท สามบาทสองใบไข่ผ้าไหมไข่กันไกร
มีห้าคน แล้วแล้วแล้วคนหนึ่งเนี่ยเสนอว่าเฮ้ยเราต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะจะได้เป็นอย่างนี้แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะสี่คนที่เหลือสี่คนที่เหลือคิดกันคิดเหมือนกันส่วนเราคิดแบบนึงเราต้องยอมสี่คนนั้นเราต้องยอมสี่ต่อหนึ่งเราต้องยอมสี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องการนี้ต้องการนี้ได้ต้องการนี้ได้นั่นแหละ เป็นปัญหาที่หลังแล้วก็ไม่เหมาะต่อภาวะต่อต่อต่อผู้นำวงการ ที่อะไรครับโอเคขอจบจริงๆโอเค
ผู้นำในโรงเรียนนะคะ สามารถเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้ และสามารถใช้คน
ตอนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ พอให้จดจำตลอดไป